บรรยากาศเดิมๆนะครับลอยเข้ามา แต่ไม่รู้ว่าจะหนาวเหมือนเดิมไหมนะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศโดยรอบนี่ครับ แต่ก่อนผมมาแคมปิ้ง ตั้งเต็นท์ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เป็นปีที่2แล้วนะครับ ที่เรามาบ้านรักไทยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะนอนที่ปางอุ๋งนะครับ ก็จะเล่นอยู่นี่กินข้าวอยู่นี่จนถึง ค่ำนะครับ แล้วก็จะไปนอนที่ปางอุ๋งแล้วตอนเช้าเราก็จะไปต่อที่ปางอุ๋งนะครับ นี่ทุกคนดู เดี๋ยวผมมาดู นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วง กำลังจะค่ำนะครับ ตอนนี้ประมาณ 4:30 นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวให้เขาเปิดไฟนะครับ เปิดไฟเสร็จก็จะ เห็นอะไรสวยๆเยอะแยะมากมายเลย ในสายแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป รีวายรีสอร์ทนะครับ รีวายรีสอร์ทก็คือ เหมือนกับที่แบบว่า ขึ้นชื่อของ บ้านรักไทยนะครับ เห็นเขาบอกว่าค่าเข้านะครับ คนที่ไม่ได้พักนะครับ ก็คือค่าเข้าไปถ่ายรูปนะครับ 40 บาทนะครับ เห็นป้ายแล้วครับ ตอนนั้นมาก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม เพราะว่าเราไปกางเต็นท์นะครับ <laughs> ขึ้นไปถ่ายรูปต้องติดต่อยังไงครับ
อ๋อต้องซื้อบัตรท่าน
อ๋อ ตรงไหนครับ
ตรงนั้นนะไอ้บ้า
ซื้อบัตรใช่ไหมเอ่ย
ไม่อยากมาก้าวไอ้หมู
ซื้อบัตรก่อนครับ นี่ ซื้อบัตร 40 บาท แล้วก็จะเข้าไป สามารถถ่ายรูปได้ครับ นี่ เห็นไหม นี่ไงดอกซากุระนะครับ ว้าว สวยนะ สวยสวย โอเค สวยนี่โอ้โห สว สวยงามมากๆเหลือต้นเดียวนะแต่สวยมากเลย นะครับ เราเดินมาตรงนี้กันนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบว่า ต้นชาแล้วก็เป็นบ้าน ทรงจีนนะครับ <laughs> นี่ไงครับสวยมากเลยนะครับนี่แหละครับที่บอกว่า จุดเด่นของหมู่บ้านรักไทยนะครับ <laughs> รีวาย เรามามีซากุระนะครับ นี่ออก2ต้นนะครับพวกอื่นแบบร่วงหมดแล้วนะครับ นี่เหลือต้นเดียวตอนนี้ <laughs> บรรยากาศโดยรอบนะครับ คนมาถ่ายกับดอกซากุระเต็มเลยนะครับ นางพญาเสือโคร่งกันแหละ ไงบ้างครับ
รอบทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
550ลำเล็ก
ทุ่มหนึ่งเหรอตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ค่ะ ตอนนี้6:10
เอาไหม
มากำลังก็สวยทุ่มหนึ่งสวยพอดี
อ่ะ
เออเอาตังค์มา
อ๋อ
เมินมาอย่างนี้มั่งจ่ายเงินสิ
มาจ่ายเงินกัน
550
ตอนนี้เราก็เช่าเรือนะครับมาเช่าเรือ
จองเรือ
จองเรือ รอบ
1 ทุ่ม
1 ทุ่ม ลำเล็กนะครับ4คน550สำหรับนะครับสายถ่ายรูปนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมว่าหมู่บ้านรักไทยนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าที่นี่เป็น location ที่แบบว่าถ่ายรูปสวยมากๆครับ เดี๋ยวเรานะครับผมจะนั่งรถคันนี้นะครับชมวิวสวยๆของหมู่บ้านรักไทยนะครับ ค่าบริการ150 บาทนะครับนั่งได้ 2-3 คนนะครับนั่งรถคันนี้เลยนะครับนี่ รถชมเมือง เรา มารอคิวขึ้นเรือครับ จองเรือไว้ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันหยุดนะ คนเยอะมากนะครับ ถ้าใครจะ เช่าเรือนะครับ ก็มาจองคิวนะครับ ที่ร้านรีวายนะรีวายรักไทยนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับรีวาย รีสอร์ทนะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ข้างหลังเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร บรรยากาศ เฮ้ยผมก็รออยู่นะครับ ใช่ครับผมนี่แหละครับผม <laughs> ตอนนี้เราขึ้นเรือแล้วครับทุกคน นี่ รอ อารมณ์นะครับเหมือนอยู่ประเทศจีนกันเลยนะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับผมมันจะมีแพ็กเกจเรือนะครับผมจากถูกไปหาแพงนะครับพวกแพงๆนะครับเขาก็จะประดับพวกไฟนะครับสำหรับสายถ่ายรูปกันเลยทีเดียวนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมสายถ่ายรูปไม่ควรพลาดนะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากถ่ายรูปฟินๆนะครับแล้วก็มีหมอกขึ้นจากน้ำนะครับผมแนะนำนะครับจะเป็นช่วง พฤศจิกายนนะครับ ธันวานะครับแล้วก็ ต้นมกรานะครับผมจะมีหมอกขึ้นจากน้ำสวยมากแล้วก็หนาวมากนะครับผมแล้วก็ช่วงต้นมกรานะครับจะมีดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับผมสีชมพูสวยๆฟินๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากนั่งเรือนะครับแล้วก็ชมวิวหมู่บ้านรักไทยแบบสวยๆฟินๆนะครับผมแนะนำให้ไปจองก่อนนะครับเพราะว่าคิวยาวมากๆครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมทริปเที่ยว หมู่บ้านรักไทยนะครับผมได้ล่องเรือได้ ถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ หากินข้าวนะครับ หากินข้าวแล้วก็ ออกเดินทางครับไปนอนที่ ปางอุ๋งนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ ถ้าใครนะครับดูแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ